ฉันเนี่ยอยากย้อนกลับไปตอนเด็กๆจัง ไปสิ ไปเล่นตุ๊กตาดีกว่า
ยายยายอ้วนน่ะเขาอายุห้าสิบห้าเขาไปถอนมาได้ตั้งแปดหมื่น
อ่า ฉันนี่เบื่อจริงๆอยากเล่นตุ๊กตา
เขาเล่นไม่เท่าไหร่เอง เขาเล่นสกอร์สามสามอ่ะ เหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยยายอ้วนบอกไม่เห็นมีเลยยายอ้วนเขาก็ไปถอนมา
เฮ้ย มันมาได้ไงกัน
ราชการอาทิตย์น่ะ
เฮ้ย
อ้าวเขาไม่ได้ให้หมดเลยเหรอ
ไอ้ยะ มาได้ไงกัน
อ่าก็ต้องให้หมดอยู่แล้วจะไปก้อนแรกไหนก็ต้องได้หมดอะส่งไปกี่เดือนอ่ะกี่ปีอ่ะ
นี่มันตุ๊กตาผีหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย
อ๋อเหรอโอ้ยฉัน
ฉันจะหลอก
ยี่สิบสามปี
ฉันไม่เอาอะไรทุกอย่าง
ยี่สิบสามปีส่งเดือนเท่าไหร่เนี่ย อืม โอ้ยมันไม่ให้หรอกเพราะว่าอีบาบาเลี้ยง
ฮู้
นี่เหรอ
เมื่อกี้มันแค่ฝันร้าย ฉันนี่ฝันไปมั่วเลย
เหรอ
นอนต่อดีกว่า
แล้วอาสมนี่จะอยู่ถึงแบบว่าแล้วแต่เราจะเลิกเล่น
นี่ความจริงหรือเปล่า มันคือความจริง เออ เออเป็นลม
ทำไมออสมมันก็ได้เยอะเหมือนกันอยู่แล้วแล้วมีอสมทำไมอสมมันไม่มีประโยชน์ความดัน
โอ้
แต่กรุงเทพไม่เห็นมีอสมมาเป็นประโยชน์เลยนะมาต้องมาแจกอะไรวะทราย ไม่เห็นมาเจาะบ้าบออะไรเลยในซอยมีแต่พยาบาลมา
ทอม ฉันฝันร้ายไปอีกแล้ว โอ้นี่มันฝันร้ายครั้งที่สองแล้วเนี่ย ฉันนี่เกลียดการฝันร้ายจริง
โอ้ได้เยอะเนอะ
เบื่อจัง
ไม่ได้ไปไหนหรอกระหว่างอยู่บ้านนั่นแหละ
โอ้ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
อยู่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
โอ้ ฉันจะบ้าตาย
ก็กินอะไรไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตามภาษา
ฉันฝันร้ายตลอดเลย อ้า ฉันฝันร้ายช่วยด้วย
เออแกแกไปอยู่บ้านแพ็คมั้งไงแกบอกแกอยู่บ้านแพ็ค
เบื่อจัง
อ่าว่า อ่า ใช่เห็น
ยังคิดถึงฝันร้ายอยู่ดี แล้วลูกฉันหายไปไหนกัน
อืมใช่นาลีก็บอกว่ามันมันตัดใจไม่ได้มันรักมันรักผัวมัน
ทอมไมเคิล ว่าไงครับพ่อ
มันก็เลยว่าเออนะมันรักของมันใช่พูดยังไงอ่ะจริงป่ะ
อยู่นั่นไปนะพ่อนั่งเฉยๆ เบื่อจัง
ว่าเนี่ยอ๋อมันได้ไอ้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันก็มีผัวอยู่ผู้หญิงมันมีผัวอยู่แล้ว ใช่ไหม นาลีก็นาลีก็บอกฝึกงานที่เดียวกันทำอะไรอ่ะหนูก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้นะว่าคือใครนะนึกว่าสงสารน่าจะสงสารอะไรเราสงสารว่ามันทำไมต้องตีมัน
โอ้ คนคนสติหน่อย
ใช่ไหมตีมันตลอดเลยคือว่าตีจะให้ไปไง
ฉันหลับไปนั่นแหละ ฉันเบื่อจัง
จะให้ไปไปแบบ
เขียนหนังสือดีกว่า
เออเขาเขารับ <laughs> เอากรรมใครกรรมมันไว้ ช่วยกันอย่างนี้บอกไม่รู้ไงก็ได้แต่ว่าเออนะสงสารมันเนาะ เออ นาลีก็บอกว่าเขาไม่อยู่กับไอ้แพ็คแล้วบอกดีแล้วนาลีไอ้แพ็คมันก็ทำเล็บทำอะไรมั้งตามภาษามันแหละ นาลีเขาก็ได้คนพิการได้เงินสูงอายุนี่ก็ก็ได้ก็แก๊กก็แก๊กก็ถูถูได้ถ่ายได้อยู่หรอกมั้ง
ฉันนี่เหนื่อยใจจัง
ได้อยู่แหละตามสภาพยังว่าไอ้กูไม่ลงบอกเลยที่หนึ่งที่ดีไม่มาเที่ยวเลย
ลูกฉัน ก็ไปเล่น ฉันนี่เบื่อจริง
ว่าเออเขาไม่เคยมาแล้ว
ฉันคงจะไม่ฝันร้ายแบบนี้อีกนะ
ใช่ใช่ โอ้ยเห็นเมื่อวานนี้ อย่าหวังลงใครไปเผาป่าหลังบ้านเนาะมีคงมีควายอะไรเต็มไปหมดเลยเละเทะหมดเลยดิต้นไม้อ่ะ
คงจะไม่ฝันร้ายแบบนี้อีก
อ้าวทำไม อ้าวทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เออทำไมทำอย่างนั้นล่ะเราปลูกของเราไว้น่ะ
ลาก่อนเพื่อนๆนี่คือคลิปสุดท้ายที่ฉันจะลง หุ่น ติดตลก บ๊ายบาย ฉันขอให้ฉันไม่ฝันร้ายอีก